พี่มาแต่จับบ้างสิหนูอายไม่รู้จะเต้นแบบไหน
นี่เขาเริ่มแล้วเหรอ
สวัสดีวันปีใหม่
บ้า
เอ้ายังไม่ทันเริ่มเลย
น่ารักอ่ะ ไปด้วยโอ้ยลูกโหหมดอ่ะ ยาก
เด็กเล่นอะไรกัน
หมดแล้วนะ
เอาป้าถือว่า หมดหรือยังไม่หมดเพลงเหรอ ไม่หมดเพลง โอ้ยังไหวเหรอ อะไรเนี่ยท่าอะไรดีอะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วแหละ
อวยพรใช่ไหม
สุดยอดสุดยอด
เราไปอวยพรข้างหน้าเจ๊ไปอวยพร
คนนี้สุดยอด
เอาเลย
เหนื่อยปีใหม่นี้ขอให้พี่หนูมีความสุขมากๆนะคะทั้งครอบครัวค่ะ
เหนื่อยแล้ว สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่หนูขอให้พี่หนูมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะเอาเหรอไม่ใช่เหรอเหนื่อยนะเนี่ย
เป็นสิ เอาให้หานะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่หนูขอให้พี่หนูมีความสุขมากๆทั้งครอบครัวนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่หนูขอให้พี่หนูมีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่หนูอย่าลืมมาม่าหนูนะคะขอให้มีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนูขอให้พี่หนูมีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ให้พี่หนูมีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้พี่หนูรวยๆนะคะ แล้วก็เฮงๆค่ะ
เต้นต่อ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้พี่หนูและครอบครัวมีความสุขนะคะ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ
โอเค
ตัวเองมีความสุขนะ มีลูกที่น่ารักนะ
ได้รักนะสวัสดีจ้า โอเคค่ะ
เย้
พอค่ะพี่
โดนโกย